เปิดมูลค่าเงินก้อนโตที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องสูญเสียไป หากแพ้เลสเตอร์ซิตี้ในเกมพรีเมียร์ลีกนัดปิดซีซั่นวันอาทิตย์นี้ และอดไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะต้องสูญเงินถึง 70 ล้านปอนด์หรือ 2,800 ล้านบาท หากพลาดคว้าตั๋วไปเล่นถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ในเวลานี้ปีศาจแดงรั้งอันดับ 3 ของตารางมี 63 คะแนน นำเชลซีอันดับ 4 ด้วยผลต่างประตูได้เสียที่ดีกว่า และอยู่เหนือเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 5 แต้มเดียวเท่านั้น ทำให้ลูกทีมของโอเลกุน่าโซชา ขอแค่บุกไปเสมอกับเลสเตอร์ในนัดสุดท้าย ก็จะคว้าตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกทันที อย่างไรก็ตามหากแมนยูเกิดพลาดท่าได้ไปแค่ยูโรปาลีกก็จะทำให้เงินหายไป 70 ล้านปอนด์ เนื่องจากการไปเล่นถ้วยใหญ่ของยุโรปจะได้เงิน 80 ล้านปอนด์ แต่ถ้าถ้วยเล็กก็จะได้แค่ 30 ล้านปอนด์ นอกจากนั้นปีศาจแดง ยังจะได้รับเงินค่าเหนื่อยจาก Adidas บริษัทผลิตภัณฑ์กีฬาระดับโลกในฤดูกาลหน้าลดลงอีก 20 ล้านปอนด์ ถ้าหากไม่ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกตามสัญญาที่ระบุไว้ หลังแบรนด์กีฬาดังจ่ายเงินให้กับยอดทีมถิ่นแอนฟิลด์สูงถึงปีละ 75 ล้านปอนด์ในสัญญายาว 10 ปี เฟร็ดกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปลุกเร้าทีมก่อนลีกนัดปิดฤดูกาลที่จะพบกับเลสเตอร์ โดยระบุว่าต้องเล่นให้เนียบเพื่อคว้าผลการแข่งขันสำหรับการไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้า เวทีซึ่งสโมสรสมควรไปเตะในทุกๆซีซั่น ตั้งแต่ฤดูกาล 2018-2019 เป็นต้นมา ปีศาจแดงก็ไม่ได้ไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกอีกเลยทำให้สูญเสียเงินจำนวนมหาศาลตลอด 2 ปี รวมถึงสปอนเซอร์หลายเจ้าเตรียมถอนหากซีซั่นหน้าพลาดอีก นั่นทำให้กองกลางวัย 27 ออกมากระตุ้นทุกฝ่ายว่าเกมเยือนถิ่น King Power Stadium ห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะชี้ชะตาจุดที่สโมสรควรอยู่ เลสเตอร์คือทีมที่ดีมากๆ เรายอมรับในฝีเท้าพวกเขา คู่แข่งมีกลุ่มนักเตะคุณภาพ มีแข้งหัวกะทิหลายคน และเป็นดาวซัลโวสูงสุดลีกในเวลานี้ อย่างที่กล่าวไป เราสู่ฮกพวกเขา แต่ขณะเดียวกันมันก็เป็นเกมที่ต้องเอาชนะให้ได้เช่นกัน สโมสรเราสมควรไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในทุกปี เพราะแมนยูไนเต็ดเป็นทีมยิ่งใหญ่ ดังนั้นการกลับไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกซีซั่นหน้าจึงสำคัญมากๆ ต่อเราในฐานะนักเตะและต่อสโมสร จุดนั้นคือสถานะที่ทีมและสโมสรต้องไปอยู่ มันคงยอดเยี่ยมมากหากได้กลับไปเตะแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้า และเมื่อคว้าตั๋วแล้วก็เอาแชมป์ไปเลย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสนใจคว้าตัวกาเบรียล มากันเยส เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งของริวแห่งลีกเอิงฝรั่งเศสมาเสริมแกร่งในซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจาก Daily Record ปีศาจแดงยังคงมีปัญหาเรื่องเกมรับ เพราะตอนนี้มีเพียงแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งเป็นแกนหลักชนิดที่เชื่อมือได้ หลังจากวิกตอร์ ลินเดเลิฟก่อความผิดพลาดจนไม่เป็นที่ไว้วางใจ โซชาเตรียมลงตลาดนักเตะเพื่อหาคู่หูของแม็กไกวร์โดยเล็งไปที่กาเบรียล มากันเยส เซนเตอร์แบ็กบราซิเลียนวัย 22 ของลิวซึ่งมีสนนราคาค่าตัวอยู่ที่ 22.5 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามแมนยูไนเต็ดจะต้องเจอกับการแข่งขันจากเพื่อนร่วมลีกอย่างอาร์เซนอลและเอเวอร์ตันที่จับตามองอยู่เช่นกัน โอเลกุน่าโซชาระบุตอนนี้ปีศาจแดงยังเทียบกับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ไม่ได้ พร้อมย้ำต่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีในเกมกับเลสเตอร์แต่ทีมของตนก็ไม่ควรตายใจเด็ดขาด โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมสโมสรดังของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยอมรับว่าทีมของตนยังห่างชั้นจากลิเวอร์พูลและแมนซิตี้อยู่เยอะพอตัว แมนยูไนเต็ดไม่แพ้ใครในลีก 13 นัดแล้ว โดยครั้งล่าสุดที่พวกเขาพบกับความปราชัยต้องย้อนไปในเกมที่พ่ายเบิร์นสลีย์ 0-2 ในช่วงเดือนมกราที่ผ่านมา ซึ่งมันก็ทำให้บางคนมองว่าซีซั่นหน้าพวกเขาอาจมีลุ้นเบียดแย่งแชมป์กับลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ได้สูสีขึ้น เรายังไม่อยู่ในจุดที่ต้องการไม่ว่าจะด้านไหนก็ตาม เรายังเหลือเกมให้เล่นอีกหนึ่งนัด ในการแสดงให้เห็นว่าเราเป็นทีมที่ดีขึ้นแล้ว ถ้าเราได้ผลการแข่งขันที่ดีในเกมกับเลสเตอร์ ผมก็คิดว่าหลายคนคงจะบอกว่านี่คือการเดินทางที่ดี แต่ผมขอย้ำอีกครั้งนี่ยังไม่ใช่ตอนจบในการเดินทางของเรา ถ้าคุณไปถึงจุดที่ต้องการได้ มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะผ่อนคลาย คุณต้องเดินหน้าอีก และไล่ล่าเป้าหมายต่อไปให้ได้ เรารู้ดีว่าตอนนี้มี2ทีมที่อยู่เหนือเรา ดังนั้นเราต้องยกระดับขึ้นไปให้ดีกว่าเขา The Athletic สื่อกีฬาชื่อดังระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังคุยกับบาเยิร์นมิวนิกในการขอดึงคิงส์ลีย์โกมองมาใช้งาน โดยอาจจะเป็นในสัญญายืมตัว และว่ากันว่าโกมองก็สนใจจะมาเล่นให้กับผีแดงด้วย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังเจรจากับบาเยิร์นมิวนิกถึงความเป็นไปได้ที่จะคว้าคิงส์ลีย์โกมองปีกชาวฝรั่งเศสมาร่วมทัพ โดยอาจเป็นในรูปแบบของการยืมตัว โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตกเป็นข่าวมาตลอดว่ากำหนดให้ตำแหน่งปีกหมายเลขหนึ่งในตำแหน่งหลักที่จะทำหน้าที่เสริมทัพหลังจบฤดูกาลนี้เป็นเจดอนซานโชดาวเตะจากดอร์ทมุนด์ อย่างไรก็ตามโอกาสที่จะคว้าซานโชมาร่วมทัพก็ถือว่ายากพอตัว เพราะเขาเป็นกำลังหลักของดอร์ทมุนด์ แถมเสือเหลืองยังต้องการเงินอย่างน้อย100ล้านปอนด์เพื่อเป็นค่าตัวของเขาด้วย ทำให้ที่ผ่านมามีรายงานว่าแมนยูไนเต็ดมองหาทางเลือกสำรองเอาไว้แล้วอย่างเช่นอิสมาลาซาดาวเตะวัตฟอร์ดเป็นต้น ดีแอตเลติกเสิร์ฟว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามดูฟอร์มของโกมองมาพักหนึ่งแล้ว และมองว่าเขาจะเข้ากับสไตล์การเล่นของทีมได้อย่างสมบูรณ์หลังจากที่เจ้าตัวขึ้นเกมได้อย่างรวดเร็วและว่ากันว่าแข้งวัย 24 ก็สนใจย้ายมาเล่นให้กับแมนยูเช่นกัน ทั้งนี้มีการคาดการณ์ว่าในฤดูกาลหน้าโคมองจะได้เล่นกับบาเยิร์นมิวนิกน้อยลงหลังจากที่ฮันซี่ฟลิกคว้าลีลอยซาเน่ปีกเยอรมันมาจากแมนซิตี้ได้เป็นที่เรียบร้อย โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมเปลี่ยนความแค้นที่ต้องจบอันดับในลีกฤดูกาล 2019-2020 ต่ำกว่าคู่อริอย่างลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เป็นพลังหวังเอาไว้สะสางในซีซั่นหน้า หงแดงการันตีแชมป์ไปแล้วมีแต้มเหนือกว่าแมนยูร่วม 30 แต้มขณะที่แมนซิตี้ล็อกอันดับ 2 สะสมไปมากกว่าปีศาจแดงอันดับ 3 ถึง 15 คะแนน อย่างไรก็ตามโซชาไม่มัวมานั่งเศร้ารับปากแฟนบอลจะขึ้นไปอยู่จุดเดียวกับ2ค่ายนี้ได้ เราต้องสะสางแมตช์นี้ให้จบคว้าอันดับ 3 ให้ได้เติบโตขึ้นไปและการผจญภัยของทีมเพิ่งจะเริ่มต้น ฤดูกาลนี้เราอาจเจอช่วงเวลาที่ยากลำบากหัวทิ่มหัวตำไปบ้างแต่เราก็แสดงศักยภาพทีมจนก้าวมาอยู่จุดที่ควรจะอยู่ หากสามารถจบฤดูกาลในฐานะแชมป์ยูโรปาลีกและอันดับ 3 ของตารางไว้ค่อยมาคุยกันอีกที แต่ปัจจุบันผลงานยังไม่รู้ล่วง เรายังเหลืออีกหนึ่งนัดลงไปแสดงให้คู่แข่งดูว่าเราคือทีมที่ดีกว่าซึ่งหากผลการแข่งขันพบกับเลสเตอร์เป็นใจฤดูกาลนี้ก็เป็นการเดินทางที่ดี มี2ค่ายที่อยู่เหนือกว่าเราในเวลานี้ ดังนั้นหากจะก้าวขึ้นไปจ่อก้นก็ต้องเค้นผลงานให้ดีขึ้นไปอีก ตั้งแต่ฤดูกาล 2012-2013 แมนยูก็ไม่เคยมีอันดับที่เหนือกว่าแมนซิตี้หรือลิเวอร์พูลพร้อมกัน2ค่ายอีกเลย